ลักษณะการจับชีพจรก็จะดูเรื่องของความเร็ว ความแรง ความลึกนะครับ ชีพจรจม ลอย หรือว่าเต้นแรงเต้นเบา หรือความกว้างของตัวชีพจร ว่ากว้างหรือใหญ่หรือเล็กแค่ไหน
อืม
มันจะมีรูปแบบของชีพจรทั้งหมด 28 แบบ
โอ้โห
นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นตึงเหมือนสายกีตาร์ กลวงเหมือนต้นหอม หรือเล็กเหมือนเส้นด้าย อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็การแบมือเนี่ยเพื่อดูสี ของมือนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างกัน
อืม
อย่างเช่นตรงนี้จะเป็นธาตุทอง ธาตุไฟ ธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำนะฮะดูจากลักษณะของสีของมือโดยรวมเนี่ยจะออกค่อนข้างแดงหน่อย อาจจะเป็นคนที่มีธาตุไฟนำนะครับ
อ่าแน่นอน
<laughs>
ต้องระวังอะไรไหมคะธาตุไฟนำ
ก็ระวังเรื่องหัวใจครับเพราะว่าธาตุไฟจะเกี่ยวข้องกับหัวใจ
อ่า
หัวใจจะทำงานหนักหน่อย
อืม
นะครับ ชีพจรเนี่ยมาถึงเนี่ยเวลาแตะปุ๊บมันจะมีเขาเรียกว่าความตึง ความตึงนั่นหมายถึงความเครียดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็หมายถึงอาการติดขัดนะครับ แต่รู้สึกว่าจะนอนน้อยหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่
คือถ้าเกิดว่าเราดูตามศาสตร์แผนจีนลักษณะเนี่ยครับ เป็นลักษณะที่ธาตุไม้เสียสมดุล ธาตุไม้เราจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดนะครับ เรื่องของการทำงาน
อืม
พอเสียสมดุลเนี่ย ธาตุต่อมาเนี่ยที่เป็นลูกของเขาก็คือธาตุไฟหรือหัวใจ ก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่ นะครับซึ่งการนอนไม่หลับจะเกี่ยวข้องกับหัวใจ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ใช้วิธีการฝังเข็ม ฝังเข็มเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 14 เส้นลมปราณ ซึ่งเราจะเน้นไปที่ลมปราณของธาตุไม้ นะครับ แล้วก็จะปรับเรื่องของการนอนหลับ นะครับ ก็จะเรียกว่ามีจุดที่เรียกว่า
อืม
calm เซินหรือ calm spirit เป็นตัวที่ช่วยให้เราจิตใจเราเนี่ยพักผ่อน แล้วก็ผ่อนคลายนะครับ
อืม ครับ
ก็จะทำหลังจากที่เราอบสมุนไพรนวดแล้วก็แช่แล้ว
อืม
นะครับ